สวัสดีค่ะ กลับมาพบข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 กันยายน 2567 ค่ะ วันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นปรือมังมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ มีพายุดีเปรสชันค่ะปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะคาดว่าจะเคลื่อน ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 19 ถึง 20 กันยายนนี้ค่ะ มาดูภาพใต้ดาวเทียมเวลาที่ 8:30 ค่ะตรวจพบเมฆมากค่ะปกคลุมบริเวณภาคใต้ค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรค่ะเวลาที่ 8:30 ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองและก็สุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็มีกลุ่มฝนที่จะเพิ่มเข้ามาเสริมจากประเทศพม่าค่ะจะเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเป็นระยะต่อไปค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาเวลาที่ 8:30 ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ตรังสตูลและก็ชายฝั่งของประเทศมาเลเซียค่ะซึ่งจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมภาคใต้ตอนกลางค่ะจนถึงตอนล่างเป็นระยะระยะเลยค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 34.0 องศาเซลเซียสค่ะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินและก็อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ 23.3 องศาเซลเซียสที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของเลขว่าจนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเกือบทั่วไปค่ะปริมาณฝนสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ 30.9 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะเมื่อดูข้อมูลกันแล้วค่ะมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะและก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะมาดูกันเป็นรายจังหวัดค่ะเรียนจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชปัตตานีสงขลาปัตตานียะลาและกาญนราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เวลา60ของพื้นที่ค่ะโดยที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะจะมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วน นครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาสก็จะมีฝนหนักบางแห่งในส่วนของจังหวัดชุมพรกับสุราษฎร์ธานีค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เวลา70ของพื้นที่และก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ มาดูอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง 23 ถึง 27 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30 ถึง 34 องศาเซลเซียสค่ะก็ขอให้ประชาชนค่ะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักค่ะและก็ฝนตกสะสมคลื่นลมแรงค่ะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ บริเวณอ่าวไทยตอนบนค่ะเรือเล็กค่ะควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 ค่ะ ค่ะมาดูประกาศเตือนค่ะเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะและก็คลื่นลมแรง เป็นฉบับที่ 5 ค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะกำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะประกอบกับ ร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพัดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะตามมาบริเวณจังหวัดเพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีก็จะมีฝนหนักและก็หนักมากบางแห่งส่วน จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาค่ะจะมีฝนหนักบางแห่งก็ขอให้พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะและก็ฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะแต่ก็ให้ชาวเรือค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะย้ำนะคะว่าเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนบนค่ะควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 19 ถึง 20 นี้ค่ะ มาดูคาดหมายสภาวะอากาศระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะวันที่ 19 ถึง 21 ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นที่และก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 22 ถึง 25 ค่ะจะมีฝนลดลงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะวันที่ 19 ถึง 21 ก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งส่วนวันที่ 22 ถึง 25 กันยายนก็จะมีฝนลดลงเหลือร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะจบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน